กราบสวัสดีนะครับทุกท่าน สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะครับ กำหนดจัดโครงการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ณ ลานอเนกประสงค์หน้าสำนักงานอธิการบดีนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงของสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 นะครับ เพราะฉะนั้นการจัดงานจึงเป็นไปตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับ ก็คือมีผู้เข้าร่วมงานไม่เกินจำนวน 5 คนนะครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ยุวลักษณ์ เวชวิทยาขัง อธิการบดีในนามตัวแทนของข้าราชการ พนักงานมหาวิทยาลัย เจ้าหน้าที่ตลอดจนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ที่มาร่วมชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี พร้อมทั้งถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม หาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ นานับประการ เพื่อประโยชน์อันมหาศาลของประเทศชาติ และประชาชนชาวไทย จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์ และเกิดเป็นความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับพระสกนิกรชาวไทยอย่างแน่นแฟ้น ณมหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาตเชิญชวนข้าราชการ พนักงานมหาวิทยาลัย เจ้าหน้าที่ตลอดจนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ตั้งจิตพร้อมน้อมอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดดลบันดาลประทานชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน โลคาพาธประราบล้างห่างไกล มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล สถิตสถาพรในไอศูนย์สิริราชสมบัติ เป็นพระมิ่งขวัญล่มฉัตรปกเกล้าเหล่าพระสกนิกร ตลอดจิรติกาล ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำบรรดาข้าราชการพนักงานมหาวิทยาลัย เจ้าหน้าที่ตลอดจนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน สนองพระมหากรุณาธิคุณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยุวลักษณ์เวชวิทยาขันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
ตามเบื้อง
พระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหา
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหา
ของประเทศและประชาชน
ของประเทศชาติและประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์
และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
และดำเนิน
ชีวิต
ยึดมั่นสอนแห่งศาสนา
ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ตามแนวทางใน
ราโชวาทตลอด
ไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ